โลกใบนี้แล้วก็ตัวเราสังคมประเทศชาติใช่ไหม แต่ให้มองกว้างๆให้มองที่เรียกว่า มองความเป็นไป ของการที่เราเห็นคนในสังคม คนในโลกใบนี้แม้แต่ ประเทศที่พัฒนาแล้ว ยังเจอวิกฤตมากกว่าเราเลยใช่ปะ ยิ่งพัฒนามากยิ่งมีอีโก้เยอะ ใช่ปะ การที่เรามีอีโก้มีอีโก้ไหม มีไหม
อืม
มี
<chuckles>
คือการยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง
ค่ะ
ใช่ไหมอีโก้ก็เหมือนกันมีทิฐิปะ ใช่ไหมทิฐิในตัวเองสูงเชื่อมั่นในตัวเองสูงใช่ไหม อีโก้คืออะไร
นั่นแหละการยึดมั่น
ใช่ไหมการยึดมั่นถือมั่น ไม่ฟังใคร สุดท้ายก็จะเห็นไหมเราเห็นเป็นวิทยาทานมาที่แม่พูดถึงเรื่องมุมกว้างอะว่าทำไมอะประเทศที่เขาพัฒนาแล้วอย่างยุโรปที่หลายๆประเทศที่ มีคนตายเยอะเลยจากโรคโควิดใช่ไหม แต่ทำไมประเทศไทย ประคองได้ประเทศจีนเป็นที่ประเทศที่แพร่เชื้อแต่หยุดยั้งได้ระงับได้ใช่ไหมเพราะเขามี การยอมรับแล้วก็การเปิดใจ แม่กำลังจะพูดถึงตัวเราทุกๆคนเหมือนกันเวลาที่การมาเป็นลูกศิษย์แม่ มารับคำสอนพระมารดาก็ต้องเปิดใจและยอมรับเรามีทิฏฐิกับคนอื่นทิฏฐิกับ คนข้างกายทิฏฐิกับเพื่อนร่วมงานแต่กับครูบาอาจารย์เนี่ยเราถ้าเกิด เรามาเพื่อที่จะ ขัดเกลาจิตใจเราอะ ทิฏฐิตรงนั้นเราต้องวางออก ต้องเอาออกไปนะเราต้องเปิดใจนะเข้าใจปะแล้วเราจะขัดเกลาใจเราแล้วเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ และเปลี่ยนแปลงนิสัยสันดาน สันดานเหี้ยสันดานเลว
อืม
ยอมรับปะ
อืม
ถ้าแม่พูดอะมันคือความจริงอะมันคือความตรงที่เรียกว่า ดีก็ดีเหี้ยก็เหี้ย คนเรามันมีสองด้าน ไม่ใช่ว่าจะต้องให้คนชมว่าโอ้ดีอย่างเดียวเลยโอ้โหดีโอ้ฉันเป็นคนดี หลงละ มันก็มีสิ่งที่ไม่ดีด้วย ข้อเสียเหมือนกันแม่ถึงบอกว่าข้อเสียในสิ่งที่โซเชียลเอาแม่ไปโจมตี ในสิ่งที่เขาไปว่าแม่พิจารณาถ้าอันไหนที่มันเอามาวิเคราะห์แล้ว เป็นสิ่งที่เราแก้ไขได้ไม่ใช่แก้ตัวเราก็เอามาแก้ไขพัฒนาตัวเรานะมันเป็นสิ่งที่ดีนะเข้าใจไหม แต่ถ้าเกิดเราไม่ยอมรับยิ่งการที่ครูบาอาจารย์เตือนอะ เราไม่ยอมเปิดใจอะ พ่อแม่เตือนก็ดื้อพอแล้วทำไมถึงต้องมีครูบาอาจารย์ล่ะเพราะไม่ฟังพ่อแม่ ใช่ไหม แต่ฟังครูบาอาจารย์ แต่พอฟังครูบาอาจารย์ไปนานเข้านานเข้า การเรียกว่ากูมีองค์ กูมีเงิน การพอเรามีมากขึ้น ไม่ว่าจะมีอะไรก็แล้วแต่ มีความรู้ มีประสบการณ์ มีเงิน มีทรัพย์ มีสิ่งของต่างๆมากมาย หรือว่ามีองค์ คิดว่าองค์กูเหนือกว่าครูบาอาจารย์ละ องค์กูบอกแบบนี้ องค์กูบอกแบบนั้น อันนั้นเรียกว่าอะไร
หลงองค์
หลงใช่ไหม เออ เคยเป็นปะ เคยหลงปะ
ไม่เคย
เคยปะ คนนี้เคยหลงปะ เคย <laughs> ไม่ อันนี้เคยเห็นว่าหลง แต่เขาบอกเขาไม่เคย เคยหลงไหม <laughs> อ่ะ 2-1 ละ ยอมรับปะ หลงไหม หลงองค์ไหม หลง อ่ะ
ลูกอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ครับว่าหลงองค์ที่แท้จริงคือยังไง
เออ
ลักษณะของการหลงมีหลายลักษณะ
ใช่
เออ
ลูกก็อาจจะยังไม่รู้
อันนี้ไม่ได้ลักษณะหลงร้ายแรงคือหลงไปในความคิดที่ผิด
หลงในความคิด
อ๋อค่ะ
นั่นก็คือส่วนหนึ่งของการหลง
เพราะว่าพอเรามีองค์แล้ว
แต่ไม่ได้
ลูกเคยพูดไงจำได้ป่ะว่าองค์บอกให้ทำแบบนั้น องค์บอกให้ทำแบบนี้
ค่ะ
บอกให้ทำ แต่ตัวเองก็ทำมั่งไม่ทำมั่ง
ค่ะ
แล้วก็ดื้อแต่ว่าองค์ที่บอก
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดองค์บอกให้ทำดีอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ดี มันไม่ได้หลง แต่ที่หลงคือหลงจิตตัวเอง หลงเข้าข้างตัวเอง
ค่ะ
บางทีองค์ปู่มาบอกอย่างนี้ แต่องค์คเนศน้อยมาบอกแบบนี้ <laughs> หลงจิตแบบนี้ แย้งกันไง เข้าใจยังที่เป็นน่ะ ใช่ไหม ถูกต้องไหม
ครับ
เราต้องพิจารณาตรงนี้แหละ ที่เห็นเขาหลงเพราะอะไร พูดดิ หลงยังไง หลงทางหรือว่าอะไร <laughs> ขับรถหลงทางหรือว่าอะไร
ความคิดเขาก็จะค่ะแบบว่าองค์นี้มาบอกองค์นั้นมาบอกเนี่ยค่ะ
เคยได้ยินเหรอ
ก็เขาเคยเล่าให้ฟัง
เหรอ อ๋อ ก็เลยคิดว่าตรงนั้นหลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
แต่ไม่ได้ถามครูบาอาจารย์
อ๋อ แต่ในมุมก็คือว่าความคิดเราที่เราว่าองค์มาบอกแบบนั้นแบบนี้ แต่ว่าคนอื่นที่เขามองเราอะ เขาอาจจะมองว่าอีคนนี้หลง เราเข้าใจปะ แต่เราก็คือว่าเป็นอย่างนี้ มันไม่ใช่หรอก มันก็คือเป็นจิตที่เราสื่อได้ มันเป็นการรู้ได้เฉพาะตน
ค่ะ
แต่การที่เรารู้ได้เฉพาะตนน่ะ สิ่งที่อย่างของ ที่ทุกคนพูดนะ เหมือนอาจารย์พ่อพูดด้วย แล้วก็ ของ เรียกว่าพี่น้องพูดอะนะ ก็คือให้เข้าใจว่า อยากให้ปรึกษาครูบาอาจารย์ว่าใช่ไหม แต่ลูกก็มาถามนะ ใช่ไหม ใช่ป่ะ
อย่างแม่นันก็เคยบอกลูกว่าอยากรู้อะไรอยากอะไรเงี้ยให้ถามครูบาอาจารย์
แต่ เออ
แม่นันจะบอกลูกอย่างนี้ตลอด
เพราะว่าทุกคนน่ะมันมีตัวหลง มันจะทำให้เราหลงว่า พอพูดไปอ่ะลูกลองมาพิจารณาตัวเองสิว่าลูกหลงไปปะ
ใช่
ถูกว่า
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ตอนแรกยังไม่เข้าใจ
ยังไม่เข้าใจ
แต่ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหม
รู้แล้ว <laughs> ใช่
<laughs> ใช่ไหม วันนี้ได้มาเปิดใจแล้วก็ได้มาสนทนากันว่าการที่แต่ละคน ถ้าเรายึดมั่นถือมั่น ถ้าเรามีอีโก้ ความมีทิฏฐิ ที่เชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปอ่ะ มันก็ทำให้เรา ปิดกั้น ความจริง เราไม่ยอมรับความจริง เข้าใจยัง พอเราไม่ยอมรับความจริงปุ๊บ เราก็หลงอยู่ในความผิดไง ความคิดผิดอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น ในลักษณะใดก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะกรณีอย่างของคนมีองค์ หรือว่าคนในสังคมทั่วไป ก็มีให้เห็นเรียนรู้เยอะนะ เคยเห็นปะ ที่คนเห็นผิดเป็นชอบ เห็นถูกเป็น ถูกเป็นผิด ผิดเป็นถูกอ่ะ เคยเห็นไหม เยอะไหม แต่เราพูดไม่ได้ เราว่าเขาไม่ได้ ถูกต้องปะ แต่เราได้เห็นเป็นวิชาปะ เข้าใจยัง บางทีบางคนนะเขาเห็นเราหลง หรือว่าคนข้างกายหลง พูดไม่ได้ กูก็ได้ใจ เหนื่อยใจ <laughs> จะทำยังไงวะ มันดื้อเหลือเกิน ใช่ปะ ภาวะเป็นงี้ใช่ไหม แบบดื้อเหลือเกิน ทำไมแบบทิฐิแรงอะ แบบไม่ฟังเลยอะ แล้วเราจะอยู่ได้ไหม ทนได้ไหม มันเป็นภาวะจิตแบบนี้ไง มันทำให้คนรอบกายเราอึดอัด เข้าใจปะ เพราะว่าความที่เราแบบยึดมั่นถือมั่นตัวกูของกู จริงไหม กูต้องพูดยังไง กูก็ต้องทำแบบนั้น ต้องฟังกู ความคิดกูเป็นใหญ่ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะ นะ แม้แต่การที่แม่บอกว่า การที่แม่เป็นครูบาอาจารย์เนี่ย แม่ไม่ได้ว่าเอาความคิดแม่เป็นใหญ่นะ แม่ก็ฟังทุกคนนะ อย่างลูกทุกคนมาแม่รับฟังใช่ปะ
ใช่
รับฟังความทุกข์ของทุกคนใช่ไหม
ค่ะ
รับฟังความปัญหาของทุกคน แม่รับปัญหาทุกคนเลย แม่รับฟังใช่ปะ แต่การที่พอรับฟังเสร็จ แล้วแม่เป็นครูบาอาจารย์ แล้วแม่ต้องชี้แนะ บอกไปอย่างเงี้ย การที่เป็นครูบาอาจารย์ต้องสอนลูกศิษย์อย่างเงี้ย เท่ากับยึดติดในความเป็นทิฏฐิแห่งตนไหม แม่ยังยึดติดในความเป็นทิฏฐิแห่งตนไหม
ไม่
ไม่ใช่นะ แยกให้ออกนะ เพราะบางคนคิดว่า ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ ต้องมาดุ ต้องมาว่า ต้องมาอันเนี้ยข่มขู่หรือว่าอะไรแม่เคยข่มขู่ปะ เคยไหม
ไม่เคย
มีแต่สอน ให้สติใช่ไหมแม้แต่ยามพระมารดามาลงดุ เคยดุไหมเคย
เคย แต่ว่าดุในเชิงสอนมาก
เออ เพราะเราเข้าใจ
ใช่
เข้าใจนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย วันนี้เป็นการที่เราได้มาเตือนสติ มามองย้อนกลับไปใน สิ่งที่เกิดขึ้นแต่เราไม่เอามาทำลายนะ เอามาที่เรียกว่า มาพัฒนา เหมือนกับทุกคนน่ะ มีอดีต และหลายคนบอกว่าผมไม่ใช่คนดีเลยมีทุกคนบอกว่าเป็นคนเลว ก็เลยคิดว่าจะดีได้ไงก็เป็นคนเลวไงมีทุกคนบอกว่าเป็นคนเลวใช่ปะ เพราะว่า จี้ตัวเอง บอกตัวเองตลอดเป็นคนเลวเพราะว่าคำพูดของคนอื่น จนมองความดีของตัวเองไม่ได้ ก็เลยทำให้จิตตก และทำให้ก้าวไม่พ้น ทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ได้ เข้าใจนะ ไม่ว่าเราอ่ะจะทำอาชีพอะไรทำงานอะไรเกิดเป็นลูกใครอ่ะเราก็เป็นคน เราก็มีคุณค่าในตัวเองทั้งหมดแหละ มนุษย์ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองหมดเลยแต่คนน่ะในสังคมปัจจุบันน่ะชอบยกย่องกันที่เงิน ตำแหน่ง หน้าที่การงาน ทรัพย์สินใช่ปะ แต่ไม่มองที่ความดีเลย มองที่บุญกุศลความดีไหมไม่ค่อย น้อยนะ
ใช่
ยกย่องกันที่เงินทองเนาะ ก็ ให้เห็นเป็น เรียกว่าเป็นธรรมทานเป็นวิทยาทาน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ที่เจอกับตัวเราหรือว่าเห็นสังคมรอบด้าน เราก็เอามา ปรับเปลี่ยนตัวเราว่าอย่าเป็นแบบคนนี้นะเห็นคนเลวก็อย่าไปทำ เห็นคนดีชื่นชมแล้วเราจะเป็นให้เป็นเรียกว่าแบบอย่างเป็นไอดอล เราก็จะสำเร็จได้เข้าใจปะ แล้วก็อย่าท้อเวลาเจอปัญหาอุปสรรคนะ โกรธไหมเนี่ยวันเนี้ย ที่แม่พูดแล้วก็ให้ทุกคน บอกว่าเราหลง
ไม่โกรธ
วัน มันเป็นอดีตที่ผ่านมาไง แต่ว่าเราไม่รู้แต่บางทีแม่ก็พูดไม่ได้ ครูบาอาจารย์หรือว่าพี่น้องก็พูดไม่ได้
ลูกคิดว่าดีแล้วเพราะว่านานๆลูกจะมาทีหนึ่ง
เออ
พระมารดาก็มาเตือนสติลูกให้ลูกมีสติ
เข้าใจนะเพราะว่าติเพื่อก่อนอะ ติเพื่อก่อนในการที่ จะนำพาให้ลูกอะได้พัฒนาจิตแล้วก็แก้ไข เพราะบางทีถ้าเกิดการพูดเตือนแล้วไม่ยอมรับแล้วก็อคติก็อาจจะไปจากแม่เลยก็ได้เหมือนหลายๆคนใช่ปะที่เวลาถูกดุถูกตำหนิแล้วไม่ยอมรับ ก็โกรธ เคยโกรธปะเคยน้อยใจ
เคย
เคยน้อยใจ
ใช่
น้อยใจแล้วไม่อยากมา
ใช่ ลูกคิดว่า ลูกน้อยใจแล้ว ลูกก็ไม่อยากมาแต่ลูกพอลูกมีสติลูกก็
พอ
ทำตามสัจจะ
จริงๆแล้วอาการน้อยใจมันคืออุปสรรคมันคือมารที่ทำลายความ เรียกว่าความเชื่อมั่นความสำเร็จในชีวิตเราและทำให้เราเรียกว่าถดถอย แต่ถ้าเกิดเราไม่น้อยใจเรายอมรับความจริงแล้วเราเปิดใจเนี่ยวันนี้ลูกมีสติแล้วลูกเข้าใจมันผ่านไปแล้วไงณเวลานั้นนะเราไม่รู้หรอกยิ่งถ้าเกิดโดนดุโดนว่ามันก็เหมือนถาโถม มาในใจมันก็ยิ่งโต มันยิ่งแบบเรายิ่งไปปลูกมันนะมันเหมือนต้นไม้อะมันก็ยิ่งต้นใหญ่ขึ้นมันก็ยิ่งตัวโตขึ้นแล้วเราจะไป สู้แรงมาในจิตไม่ได้นะถ้าทิฏฐิมันขึ้นนะทิฏฐิแรงนะ อกุศลมันเกิดเนี่ยมันใครห้ามไม่อยู่นะใช่ไหม แต่พอวันนี้เวลามันผ่านไปแล้วเรา มาพิจารณาน่ะ เราเป็นอย่างนั้นเราจะได้ไม่กลับไปเป็นการยอมรับอะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่พระมารดาสอน แล้วก็เป็นคำสอนของพระพุทธองค์ ถ้าเรายอมรับความจริง เราก็สามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จในชีวิตเราได้อย่างง่ายดายเลยนะแต่ถ้าเกิดเราไม่ยอม เราก็ข้ามจุดนี้ไปไม่ได้ เข้าใจปะ ถ้าเรายอมรับความจริงเราก้าวไปสู่ความจริงแล้วยอมรับผิดได้ถ้าคนทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดแสดงไม่รู้จักตัวเอง พอไม่รู้จักตัวเอง ชีวิตมันก็ยังเป็นแบบเดิม ก็ไม่เปลี่ยน จริงไหมแล้วชีวิตมันจะดีขึ้นได้ยังไงเข้าใจยังนิสัยก็ยังเหมือนเดิม ขี้เกียจเหมือนเดิมนอนตื่นสายเหมือนเดิม ทำอะไรเหมือนเดิมมันก็ไม่เปลี่ยนหรอกแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนองศาปุ๊บ กรรมดีหันมาปฏิบัติหันมามากขึ้น ดีขึ้นเลย องศาเปลี่ยนแน่นอน ชีวิตดีขึ้นแน่นอนใช่ปะนะวันนี้เป็นวิทยาทานนะสาธุ